เราเติบโตมากแล้วตอนนี้
เอ่อ ก็เรื่อย ๆ ครับ เรื่อย ๆ ครับ คือด้วยความที่
เออ
คือเกิดไอเดียมาตั้งแต่น้องเนี่ยมาเกาะตู้ขนมเรา ใช่ไหมครับแล้วเราก็เกิดไอเดียต่อว่า
เออ
เออ ร้านเราอยู่ข้างกันพอดีเลย
อ่า
ซึ่งมันบังเอิญมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้อย่างที่บอกว่าเราเคย collab กันแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ทางผู้บริหารทั้ง สอง ท่านเนี่ยก็คุยกันอยู่ตลอด อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยแบบทักหากันแบบว่า
เออ
เออ เราน่าจะทำ project อะไรด้วยกันเนี่ยครับก็เลยแบบเกิดเป็น
เออ
project นี้
เขาเขาเรียกว่าเป็นแบรนด์ที่แข็งแกร่งทั้งคู่มาเจอกันเป็นแบบแบรนด์แบบหยุดโลกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอ้โฮ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ขนาดนั้นครับไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่เพราะว่าวันที่เปิดตัวที่แบบแค่เป็นยังไม่
หยุดโลก
อืม
เฉลยมาก็คือแบบโหกระแสเทรนอะไร
ครับ
อืม
ต่าง
ครับ ก็ ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆทุกคนนะครับที่ให้ความสนใจ
เออ
แล้วก็คอย support ตลอด คือเรามีเซตที่แบบ
อืม
Pre-order ไปแล้ว หนึ่ง รอบ อะไรอย่างเงี้ย แฟน ๆ ก็ให้ผลตอบรับดีมากครับผม
อืม
ระยะสำหรับโปรเจกต์เนี้ยมันจะนานเท่าไหร่สำหรับการการการมาร่วมมือกัน
เอ่อที่ plan เอาไว้เนี่ยประมาณต้น ถึงต้นเดือนหน้านะครับ จนถึงเทศกาลนี้หมดพอดี
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ เอ่อ พยายามที่จะสามารถให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น เพราะก่อนหน้านี้เราแบบเป็นขายในออนไลน์ก่อน
อ่ะ
อะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เราก็มีออฟไลน์สามารถหาซื้อได้ตามร้านของเราได้เลยครับ
อืม กระแสดีแบบนี้จะมีต่อไหมพี่วินทำโปรเจกต์อื่นต่อต่อ
ๆจะมีคอน
collab กันต่ออะไรเงี้ย
เนี่ยกำลังเพิ่งคุยกันเองครับว่าเดี๋ยวจะมี
อืมเหรอ
project ต่อไปกัน อะไรเงี้ย แต่ว่ากำลังวาง
เออ
plan อยู่ว่าจะมาเป็นรูปแบบไหนดีครับ
แค่ว่าความฝันแบรนด์เราที่เราอยากจะปั้นแบบว่าให้มันแบบไปแบบไปหลายๆที่ไปต่างประเทศด้วยอะไรมันก็ใกล้ความเป็นจริงยังพี่วิน
ก็ ก็พยายาม work ตรงนั้นอยู่ครับ เพราะว่าจริง ๆ ไปต่างประเทศเนี่ยมันค่อนข้างมีเรื่องของเอกสารค่อนข้างเยอะมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เราก็พยายาม work ตรงนั้นให้มัน ให้มันผ่านด้วย
เออแต่เราก็ได้มองมองหาเผื่อไว้ไว้ไว้บ้างหรือเปล่าช่อง
เออ
หมายถึงว่า
ทางแบบโอกาสที่จะจะเติบโต
ใช่ครับ เราก็พยายามติดต่อแบบคนที่แบรนด์ที่เคยไปแล้ว อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็มีปรึกษาว่า เออ process มันต้องทำยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
อืม
อะไรอย่างงี้ครับ
ยากสุดนี่มันเป็นเรื่องของ shelf life ป่ะพี่วินที่พี่วินเคยบอกใช่ไหม
ใช่ใช่ ของผมนี่มันจะยากพวกของเรื่อง Logistics ด้วยครับ เพราะว่าตัวมาการองเองเนี่ยมันค่อนข้างแบบเปราะบางมาก
อืม
ๆคือแบบโดนกระแทกนิดเดียวคือเสียเลย
อืม
พังเลยแตกเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบ concern ถึงวิธีการส่งสินค้าที่แบบเดินทางไกล
อืม
ๆ ด้วยว่าจะทำยังไง แล้วก็ต้องควบคุมอุณหภูมิด้วย ใช่ครับ
ตอนนี้ระบบหลังบ้านเป็นไงลูกแข็งแรงขึ้นยังหลังจากที่เราก็มีเจอแบบ complain คอยแก้คอยปรับคอยแบบตรวจเช็คตลอด
ก็ก็ดีขึ้นเรื่อย ๆ ครับ คือทุกปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วก็ทุก complain ที่เกิดขึ้น เราพยายามนำมาปรับแก้ทั้งหมดให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ
อืม ในฐานะคนทำธุรกิจมันนอยไหมพี่วินเหมือนเราตั้งใจทำของอร่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีมันจะแบบเจอแบบประเด็นบ้างอะไรเงี้ย
คือ ก็ ก็ไม่ได้นอย อาจจะเป็นเพราะว่าเราอาจจะมีภูมิต้านทานที่เราอยู่ในวงการอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบเราก็เจอคอมเมนต์
เออ
เจอ feedback อยู่ตลอดเวลาอะไรอยู่แล้วครับ
อืม
แต่ว่าอย่างที่ผมบอกเสมอเลย คือไม่ว่าจะเป็น feedback ยังไงเนี่ย เราก็จะมาคัดกรองก่อนว่าอันไหนมันสามารถนำมาปรับปรุงได้ เราก็จะนำมาปรับปรุง
มันมันชิลขึ้นกับการรับมือไหมหรือว่ามันแบบยากกว่าเดิมสำหรับการรับมือสำหรับเราที่เป็นผู้บริหาร
คือมันก็ทุกปัญหามันก็ไม่ได้ชิลหรอกครับคือหมายถึงว่ามันก็เป็นปัญหาเนาะมันก็ไม่อยากให้เกิดอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับแต่ว่าเราพยายามแก้ให้มันดีที่สุดแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันเกิดอีกเท่านั้นครับ
เออ
แต่เห็นว่าก็
บอสวินนี่คือแบบงวดขึ้นไหมคะเข้มขึ้นไหมงวดขึ้นเข้มขึ้นกับ
อะไรนะ งวดเหรอ
เข้มงวด
พนักงานอะไรเงี้ย
ก็ ก็ <chuckles> ยังไงดีเราก็จริงจังเลยกันใน part ของทำงาน
เออ
<chuckles> พี่ขำอะไรครับเนี่ย
มี
<chuckles> พี่ขำอะไรครับเนี่ย
เออขับอะไรมีดุไหมมีดุไหมเอ้ย
เออ
ก็
ต้องแบบ แก้ปัญหาให้ลูกค้าให้ไวนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงจังก็เป็นคนจริงจังในใน part ของงานเวลาเราทำงานเราก็เต็มที่ครับ
เออ เออ
ใช่
เต็มเต็มร้อยนี้เราดุแค่ไหน
ขอเสียงตอนบอสบอสบอสดุ
ทุบโต๊ะ
ไม่ดุไม่ดุไม่ดุคือผมจะไม่ผมจะไม่
อ๋อ
emotion คือหมายถึงว่าเราจะพูดด้วยเหตุและผลจริงๆ
อ่า
เออ
ว่าแบบปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะแก้กันยังไงบ้าง
แต่ว่าจะพิมพ์แบบ complain ประมาณสิบสิบห้าบรรทัด
ใช่ประมาณยี่สิบ
ให้พนักงานอ่าน
ไม่
<chuckles> ประมาณยี่สิบ
บอกว่าแต่เห็นว่าช่วงนี้ก็ยังแก้ปัญหาทุกวัน
เออ อืม
ใช่ครับมันมีปัญหาตลอดอะครับด้วยความที่เราขายหน้าร้านทุกวันด้วยร้านเปิดทุกวันอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นปัญหามันเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลาอะไรเงี้ยเราก็ต้องคอยแก้ไป
แล้วปัญหา
ส่วนมากนี่คือตอนนี้จะเจอเรื่องอะไรพี่วินที่แบบว่าลูกค้าจะ complain เยอะสุดอะไรเงี้ย
ลูกค้าจะ complain เยอะสุดเหรอครับก็อาจจะมีเรื่องของบางทีก็อาจจะบริการบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะอาจจะมีแบบพนักงานที่เรา
อืม
recruit เข้ามาแล้ว
อืม
แล้วยังไม่ได้แบบว่าเขาเรียกว่ายังไม่ได้มีเออยังไม่ได้มากประสบการณ์พอ train แล้วแต่ว่ายังไม่ได้แบบเขาเรียกว่าชำนาญอะไรอย่างเงี้ยครับก็อาจจะต้องใช้เวลากับพนักงานคนนั้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบทำให้บางทีลูกค้าจะมาซื้อสอบถามข้อมูลอาจจะตกหล่นไปบ้างก็ต้องขออภัยลูกค้าจริงๆแล้วก็พยายาม
ยังไม่ train อืม เออ ค่ะ
train ให้ดีที่สุดเลยครับ
เออ
แต่ตอนนี้ก็คือถือว่า happy ในทางใน part ของการเป็นนักธุรกิจ
ครับก็เรียนรู้เรียนรู้เรื่อยๆผมว่าผมใหม่มากๆเลยครับสำหรับวงการธุรกิจครับก็เอ่อปรึกษาพี่ๆอยู่ตลอดแล้วก็คอยหาข้อมูลคอยเรียนรู้อยู่ตลอดครับ
ส่วนใหญ่จะปรึกษาใครเป็นพิเศษไหมคะถ้า
เออ
เอ่อจริงๆผมมีเพื่อนที่แบบทำธุรกิจด้วยแล้วก็ผู้ใหญ่ที่เขาทำธุรกิจเหมือนกันอะไรเงี้ยครับเราก็ปรึกษาเขา
เรื่องแบบ อืมแล้วคุณพ่อคุณแม่อะคะมี
อืม
โอ้แน่นอนครับคุณพ่อคุณแม่ก็ปรึกษาอยู่ตลอดก็แทบจะรู้ทุกเรื่องราวอยู่แล้วเพราะว่าทุกวันนี้เวลาไปทานข้าวที่บ้านกันก็คือคุยแต่เรื่องงานเนี่ยครับ
อ๋อเขาเป็นครอบครัวธุรกิจอยู่แล้วอะเนาะ
ใช่ ไม่ค่อยได้ ใช่วันๆก็คุยแต่เรื่องงานเป็นยังไงบ้างทำอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็
เออ
คือ
อัปเดตกันตลอด
คือกลายเป็นว่า point ในการที่แบบกินข้าวกับที่บ้านคือกลายเป็นเรื่องงานไป
ใช่กลายเป็นแบบเหมือน meeting นัดประชุมกันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> meeting meeting dinner
meeting ประชุมแต่ไปคุยธุรกิจปรึกษาธุรกิจล้วน marketing ล้วนๆเออพี่วินแล้วตอนนี้งานในวงการเป็นยังไงครับลูก
<laughs> สุดๆครับ ก็ยังทำอยู่นะพี่พี่ถามเหมือนว่าผมไม่ทำแล้วตอนนี้
ยังทำอยู่นะ ตอนนี้ภาพเราเป็นบอสแล้วไง
ไม่ใช่
เป็นบอสวินแล้วไง
ยังยัง
เออ
ยังทำยังเป็นนักแสดงอยู่ด้วยนะฮะตอนนี้ก็กำลังจะเปิดซีรีส์
เออ
Enigma สองแล้วก็เริ่มเวิร์กช็อปแล้ว
เออ ฮะ
ไม่เพราะว่าหลาย
ยังแสดงได้อยู่นะตอนนี้
ยังยังแสดงอยู่
เพราะ
เออ
ยังจำบทได้อยู่
ตอนเนี้ย คนหลายคนอาจจะมองว่า เอ้ย พี่วินดูภาพของการเป็นนักธุรกิจชัดกว่าการเป็นนักแสดงแล้ว
ครับ ไม่หรอกเพราะว่าผมว่าช่วงเนี้ยคือเป็นช่วงที่เราไม่ได้เปิดกล้องไงมันก็เลยแบบว่าพอมีเวลาที่จะแบบว่าแบ่งมาทำใน
อืม
part ธุรกิจได้เยอะอะไรครับแต่ว่าเดี๋ยวพอเปิดกล้องเนี่ยผมว่าหนักมากๆแล้วสำหรับผมอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบถ่ายเยอะมากๆแล้วก็พอจบ
อืม เออ
Enigma สองเนี่ยก็คือจะเข้าแบบ Scarlet Heart Thailand เลยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อ
ซึ่งอันนั้นเนี่ยน่าจะหนักหน่วงพอสมควรใช่ครับ
ก็หนัก เออ
เรารับบทบทบาทคือหนักๆหมดเลยพี่วินหลังๆ
ใช่ใช่ครับ
เพราะอะไรมันมันเจนแล้วหรือว่ามันอยากจะ
มัน
advance
challenge ตัวเองยังไงเออ
ให้มันแบบ
ไม่ผมว่าก็พยายามแบบเขาเรียกว่าอะไรอะลองบทบาทใหม่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับในสิ่งที่ตัวเองไม่เคยทำแล้วก็อยากทำแล้วก็ใน
สุดๆอืม
part ของแบบ action อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่เราแบบใฝ่ฝันแล้วก็อยากทำอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อ๋
ใช่
แต่ว่ามันไม่หนักไปหรอ
อ
เรื่องธุรกิจคุณก็เครียด บทคุณก็เครียดอีก
ก็พยายามจะ balance ทุกอย่างให้มันดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าตอนเนี้ยมันยังเรายังร่างกายไหวแล้วก็ยังมีโอกาสที่จะทำได้เราก็เลยแบบอยากทำตอนนี้ให้มันดีที่สุด
อืม ปีนหน้าผาเผากระท่อมอะไรอย่างงี้เล่นยังฮะ
<laughs> ยังเลยฮะอันนั้นยังเหลือไว้หน่อยเหลือไว้หน่อย
ยัง ได้ไหม เหลือไว้หน่อย
เหลือไว้หน่อยใช่
ว่าจะไม่เล่นคือเล่น
<laughs> เดี๋ยวไว้เล่น
อ๋อ
เออจริง
เออใช่
โอเค
เหรออยากแบบอยากแบบ
จริงๆผมอยาก
action หนักๆไปเลย
อยากเล่นแบบกระโดดลงออกมาจากเครื่องบินอะ
ฮะ
แบบลงมาบันจี้จัมป์อะไรเงี้ยคือแบบ
อ่า
เออ
แต่เครื่องบินคือเครื่องบินคือจอดอยู่เฉยๆเออ
extreme ไปเลยใช่ อะไร <laughs> จอดอยู่กับพื้นแล้วเราอะไรครับเนี่ย
อยากแบบผัดโผนอย่างนี้เหรอ
ใช่คืออันนั้นคือใฝ่ฝันเลย
เออ
นี
คือเรียกว่าแบบถ้าแบบวันหนึ่งมีโอกาสอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบอยากจะแบบเล่นให้แบบ
่
action แบบสุดๆไปเลยแบบอันไหนที่เล่นเองได้ก็อยากเล่นเองอะไรเงี้ย
เออ แสดงว่าสาเหตุที่วินแบบว่าเหมือนแบบเตรียมหุ่นจนหุ่นเราเป๊ะจนแบบสาวๆกรี๊ดกันตอนนี้คือเพราะว่าเผื่อบท action ไว้ในอนาคตเลย
เผื่อไว้เลยเตรียมตัวเลยไม่จริงๆคือของซีรีส์ที่จะเปิดนี่ด้วยครับก็เป็นแบบ
อ๋อ
อ่า
หนึ่งในเหตุผลที่แบบเราเตรียมร่างกายให้พร้อมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เออ
แปลว่าซีรีส์เรื่องใหม่ที่จะเปิดก็คือจะได้เห็น เอ่อร่างทอง
รอดู
เปล่งประกายแน่นอน
รอดูเลยรอดู
เออ ร่างทองไหมกระแสร่างทองกำลังมา
เรียกว่า
เออ
ทองที่สุดเลยตั้งแต่
เอ
เหรอ
ตั้งแต่แบบ
อ
เปล่งประกายอะไร
โชว์มา
กี่วิร่างทอง
<laughs> ประกาศ
ร่างทองจะออกนานไหมกี่วิ
เออ
อะไรนะ
กี่วิ
ร่างทองจะออก
จะจะได้
กี่วิ
กี่วิ
ต้องแล้วแต่ผู้กำกับครับว่าเขาจะตัดนานขนาดไหน
อ๋อ
ไม่ไง เพราะว่าคนเห็นแต่จากแบบภาพในไอจีมัน
นะ
อ่า
อาจจะไม่เออ มันไม่ชัดไ
อ๋อ
แสงและเงามันหลอกได้ไงแต่ทีนี้พอเป็
งเออ
<laughs>
น
บอกซิอันนั้นมันของจริงหรือว่าแค่แสงและเงา
กล้องปุ๊บมันยากละ
จริงไหม
ของจริงของ
นี
เออ
จริงสิ
่เขามีของดีเอ
เออ
<laughs> ของจริง
อ ตอนนี้พอใจยังพอใจยัง
มันเห็นไม่ชัดไง
จริงๆตอนนี้
หรือว่าต้องทำอะไรอีกพี่วิน
ก็รู้สึกว่าอยากให้ตัวใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะครับด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบผอมมากเพราะว่าเรากินน้อยมากๆครับวันหนึ่งเรากินแบบมื้อหนึ่งบ้างกินแต่อกไก่ปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยทำให้เราแบบตัวหนาได้ยากอะไรเงี้ยตอนนี้ก็พยายามหาวิธีที่แบบจะทำให้ตัวหนาได้แต่ว่าแบบไม่ได้แบบตัวใหญ่เกินไป
อ๋อ อืม อืม อ่า ต้องมีเทรนเนอร์คอยคุมมีนักโภชนาการอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่
ใช่มีเทรนเนอร์ครับมีเทรนเนอร์
อ่าอีกกี่เดือนคะเป้าหมายเรา
อีกกี่เดือนเหรอผมว่า
ที่จะบิวขึ้นมา
ผมว่าอีกเดือนหนึ่งก็น่าจะพอดีละ
นี
เฮ้ย
นี
คือเดือนหน้าเราจะได้
่โอ
่
เห็น
้
ฮะ
เห็นแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย
ก็รอดูในซีรีส์ไงใช
นี่
อ๋อ
ในไอ่จีไม่ลงด้วยเหรอ
แต่จริงไม่ลงไม่ spoil ก่อนไงเราต้อง
อ่า
อ๋อ
ดูซีรีส์
จริงเหรอพอเห็นไปทะเลทีไรก็ลงตลอด
อ่า
นานๆทีครับนานๆทีนานๆที
อ่าลองความเป็นประกายนะคะ
เออ
ฝากด้วยนะครับ
เออ
<laughs>
โอเคไหม
<laughs>
โอเคค่ะ
โอเคขอบคุณครับพี่วิน
โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อินเสิร์ตจ้า น้องพี่นาหนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับ
อ่ะพี่วินกล้องนี้ด้วยหนึ่งสอง ฟัง
ได้ เดี๋ยวเราบอกพี่เก็บไมค์
ไปไหนไปหา
สุรีเขาจะหลักทรัพย์เมื่อไหร่อ่ะ
เนาะ
น่าจะอีกสามปีครับ
นี
<laughs> เออพูดไปก่อน
่ เปิดใบ บี โอ วี แล้วบอกด้วยนะ
อะไรนะ
ซื้อไว้ก่อน
อ๋อ
แต่แต่ไม่ซื้อไว้ก่อนเหมือนหุ้นช่องวันอ่ะร่วงจะนะ
ซื้อก่อนถูกแล้วได้
นี่น้องน้องออกเคาน์เตอร์นี่กี่ปี
พีโอถูกแล้ว ก็ขายก่อนแล้วไง
จริงเหรอพี่วินตอน
ครับ
เอาโอ้เขาไปถ่ายรูป